สวัสดีครับเพื่อนครับพี่กบพามาชมพวงมณีนะปลูกได้สองเดือน อ่าเป็นต้นพันธุ์ ไม่โตนักนะครับ ไซส์ก็ประมาณนี้แหละนะฮะแต่ว่าลงแปลงได้สองเดือนก็เริ่มมี แตกยอดละ นะฮะ ก็ ตรงนี้ ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับก็เป็นเป็นดินขอบสระนะ เนี่ยขอบสระแล้วก็ ขอบสระเนี่ยเป็นดินก้นบ่อเลย ก็เหนียวนะครับหน้าแล้งนี่แข็งมากเลยแข็งเป๊ะแข็งโป๊กเลยนะครับ ถ้าขุดแบบตอนนี้นะฮะถ้าไม่ได้รดน้ำเนี่ยจะขุดยากมากเลยพี่กบก็เลย ขุดดิน ดินก้นบ่อเนี่ยนะขุดเป็นสี่เหลี่ยมนะประมาณสักห้าสิบคูณห้าสิบนะลึกห้าสิบ ห้าสิบเซนนะครับ อ่าแล้วก็พี่กบก็ย้ายเอาดินลูกรังนะ มาแทน แล้วก็ใช้ขี้วัวขี้วัวที่หมักค้างปีนะครับ แล้วก็ใช้สารปรับปรุงดิน นะ สารปรุงดินสารปรับปรุงดินของคุณโรจน์นะครับ แล้วก็มีขี้วัวหมักด้วย นะพี่กบก็คลุกเคล้า คลุกเคล้ากันแล้วก็เป็นรองก้นหลุม แล้วก็เอาทุเรียนมาลงเลยนะครับ เอาพวงมณีนะครับมีอยู่ห้าต้นหกต้นนะตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดู ว่า เนี่ยฮะ ประมาณสองเดือนเนี่ยเขา แตกยอดแล้วนะครับเนี่ยฮะ อ่าเพสลาดแล้วในยอดใบเนี่ยเพิ่ง ใกล้จะแก่แล้วนะฮะ ก็เขียวเข้มดีนะครับเขาก็ น่าจะ ไปได้นะครับพี่กบก็เอาพวกหญ้าที่อยู่ที่ตัดหญ้าเนี่ยเอามาคุมโคนไว้นะครับไม่เน้นเรื่อง การปล่อยให้โคนแห้งนะครับ เน้นเลยว่าจะต้องโคนจะต้อง มีความรักษาความชื้นนะครับก็เลยเอาพวกเศษหญ้าวัสดุที่เป็นหญ้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองเดือนหญ้าพวกนี้ก็เริ่มผุพังนะครับ เน่าเปื่อยแล้วนะครับเห็นย่อยสลายแล้ว แล้วมันก็จะมีพวกหญ้าพวกนี้นะฮะก็เราก็ดูเอานะครับว่าหญ้าพวกนี้มันจะรบกวนทุเรียนเราไหมนะครับ ก็ดู เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยว ก็อันไหนต้องถอนก็ถอนออกนะครับต่อไปนะครับ แต่ก็ดูแลด้วยการรดน้ำทุกวันกบรดน้ำทุกวันนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งทุเรียนเล็กแบบนี้นะครับให้น้ำทุกวันวันละประมาณสัก สิบห้านาทีอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นต่อไปนะครับ เนี่ย ไซส์เดียวกันนะฮะถามว่าเขาโตมากไหมก็ยังไม่โตมากหรอกครับเพื่อนครับ เราจะสังเกตเห็นว่าพวกเศษหญ้า ตรงนี้นะครับก็จะมีหญ้าใหม่ขึ้นมานะครับ ลองลองดึงดึงดูนะครับหญ้าพวกนี้ไม่ไม่รบกวนอะไรมากนะพอดึง เราจะรู้เลยว่าหญ้านี้ไม่ไม่รบกวนมากนะครับ เนี่ยเราดึงปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าเป็น พื้นที่ตรงนี้ก็จะโล่งเตียนนะครับแต่หญ้าบางประเภทมันจะ รากมันจะแน่นนะฮะมันจะไปรบกวนทุเรียนเรานะครับ แต่หญ้าประเภทนี้นะครับ พี่กบสังเกตดูแล้วไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะเนี่ยใบแบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยหญ้าที่เป็นใบแบบนี้ นะครับไม่รู้เขาเรียกหญ้าอะไรนะแต่ว่าผมว่ามันก็คุมดินได้ได้ในตัวนะ เนี่ยดึงง่ายถอนง่ายนะครับ พวกเศษอื่นๆนะครับที่วางคุมก็ ก็ย่อยสลายนะฮะ ไปพอสมควรแล้วนะครับมาดูที่ต้นทุเรียนบ้าง นี่ก็ใบก็เขียวเขียวเข้มนะครับสังเกตดูนะฮะ เป็นทุเรียนไม่ใหญ่มากนะเพราะว่า เพิ่งลงแปลงตรงนี้ได้สองเดือนเท่านั้นเองเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้เหมือนกันนะครับ ถือโอกาสมือนะ ถอนหญ้าเลย เนี่ย ค่อยๆให้เพื่อนดู นี่ครับ นี่ฮะยอดมา ก็รักษาแมลงนะครับ ซึ่งพี่กบเอง ที่ผ่านมาก็ ใช้ ยาร้านค้าทั่วไปนะครับแต่ใจแล้วในส่วนตัวพี่กบอยากจะทำทุเรียนคุณภาพ เป็นทุเรียนที่ ปราศจากสารเคมีนะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะนะครับนอกจากใช้อาหารพืชจุลธาตุแล้วแคลเซียมโบรอนนะครับพื้นๆแล้วนะพี่กบอยากจะศึกษาเรื่องการใช้ การยาที่ ดูแลพวกแมลงพวกเพลี้ยนะครับพวกเชื้อโรคของพืชเนี่ยเป็นแนวของธรรมชาตินะครับ ไม่ไม่เน้นสารเคมีนะครับเพื่อนๆครับเพื่อจะทำทุเรียน แนวของพี่กบจะทำทุเรียนต่อไปนะให้เป็นทุเรียนที่ ปลอดสารนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยเนาะว่าพี่กบจะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็พวงมณีนะครับ <coughs> อ่ะ เนี่ย พวงมณีขอบสระนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากติดตามด้วยเนาะว่าผลงานจะเป็นยังไงนะในส่วนของพวงมณีนะครับ นี่ฮะก็ เนี่ยใบก็โอเคนะสดชื่นอยู่นะครับ ตรงนี้ถ้าปล่อยเลยตามเลยบริเวณแถวนี้นะจะแล้งมากๆแล้วมันจะร้อนมากๆเลยนะเพื่อนๆครับแล้วก็จะ เรียกว่าโอ้โหปลูกอะไรก็ รอดยากนะครับแต่ตอนนี้เราวางระบบน้ำอะไรต่างๆก็ดูแลน้ำเนี่ยผมวางง่ายๆนะก็เอาเท่าที่มีนะวัสดุอุปกรณ์เท่าที่มีนะหัวเหวี่ยงง่ายๆไม่มีอะไรมากนะฮะตอนนี้ นะครับ ไปดู ต้นต่อไปนะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็ เขาเริ่ม เนี่ย สูงนะครับพอสมควรแล้วแต่ยอดมาจนใบเพสลาดแล้วนะครับใบจะแก่แล้วนะครับก็ นี่ฮะคือ พวงมณีในสวนของพี่กบนะครับจริงๆแล้วมีในแปลงของน้ำดำด้วยนะครับที่ พี่กบลง อ่า เรียกว่าลงแซมในส่วนตรงไหนที่น้ำดำโอชีไม่ดีนะครับกบก็เอาพวงมณีลงด้วยแต่ล็อกนี้นะฮะก็เป็น พวงมณีทั้งหมดเลย ห้าหก ต้นนะครับ ก็นี่ตรงนี้นะเพื่อนๆครับก็ อายุสองเดือนนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับแล้วก็กบอยากจะทำทุเรียนเป็นเชิง ปลอดสารนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับว่าพี่กบจะทำยังไงต่อไปนะครับ แล้วพบกันต่อไปในคลิปต่อไปครับ